สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ คุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ประจำวันเสาร์ที่ 12 กันยายน 2563 แม่ วันนี้ผมอยากพูดถึงนายแก้วสรรอติโพธิครับ หรือทุกคนรู้จักในฉายาว่าแก้วหน้าม้า อุปโลกตนเองเป็นตัวแทนประชาคมธรรมศาสตร์ครับ นักศิษย์เก่าไม่กี่คนครับไปประชุมที่ ธรรมศาสตร์ ออกประกาศ มาบอกว่าเห็นด้วยกับทางผู้บริหารอธิการบดีที่จะห้ามนักศึกษา เขามาชุมนุมกัน ตามสิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พูดเป็นตุเป็นตะนะ แก้วหน้าม้าเอ๋ย ผมในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์เหมือนกับคุณนั่นแหละ ผมเรียนนิติศาสตร์หลังคุณแก้วสรรหรือแก้วหน้าม้าปีหนึ่งครับ เขาเข้า 2512 ผมเข้า 2513 ก็ไม่ได้ต่างไม่ได้ก็ไล่เลี่ยกันเป็นเพื่อนฝูงกัน ส่วนตัวรู้จักกันดีมาก แน่นอนที่สุดครับ หลังจากจบการศึกษาผมไม่ได้อยู่ธรรมศาสตร์ ผมออกมาเป็นทนายความ อยู่กับชาวบ้าน ทำมา หาเลี้ยงชีพเป็นทนายความสมัครผู้แทนราษฎร ต่อมาก็ได้เป็นผู้แทนราษฎรและเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง ส่วนคุณแก้วสรรอติโพธิจบ จากธรรมศาสตร์ไม่ไปไหนครับ เป็นดูประหนึ่งว่าอยู่นานไปคิดว่าธรรมศาสตร์เป็นของตนเอง ลืมเจตนารมณ์ของธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์สอนให้เรารักประชาชน สอนให้ฉันนี่รักประชาชน ฉันถึงรักธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว ผู้ประสาทการ มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองคนแรก คือพระท่านปรีดีพนมยงค์ ดร.ปรีดีพนมยงค์หรือหลวงประดิษฐ์มนูธรรม มันสมองของคณะราษฎรผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ทำให้ประเทศชาติมีการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเป็นจุดเริ่มต้นครับ ผมคิดว่านักศึกษาเขาจะไปชุมนุมกันวันที่ 19 ธันวากันยายนขอประทานโทษครับผมนี่สนับสนุนเต็มที่ครับ ผมไม่เห็นด้วยกับคุณแก้วสรรหรือไอ้แก้วหน้าม้าเนี่ยนะครับ เราเดินกันคนละทาง คุณเติบโต อดีตวัยนี้ครับคุณเติบโตเป่านกหวีดปิดบ้านปิดเมืองเป็นลูกน้องไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ ทำให้ชาติบ้านเมืองกวักทหารกวักมือให้ทหารมาทำการรัฐประหารจนปัจจุบันนี้ครับ มีรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย รัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องได้รับการแก้ไข ชาติบ้านเมืองต้องมีการเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่หมักหมมกันอยู่ใต้พรม ต้องทำความสะอาดหมด นักศึกษาเด็กรุ่นใหม่เขาคิดอย่างนี้คุณแก้วสรรทำไมไม่สนับสนุนเขาคุณทำไมล้าหลังนัก อย่าหาอยู่หากินกับธรรมศาสตร์เลยโว้ยอ้างความเป็นศิษย์เก่านะครับ ธรรมศาสตร์สอนให้ผมรักประชาธิปไตย มันผู้ใดมาขัดขวาง เจตนารมณ์ของธรรมศาสตร์ ที่ต้องการให้ชาติบ้านเมืองปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง มันผู้นั้นไม่ใช่ลูกหลานธรรมศาสตร์ ไม่ใช่ลูกหลานของปรีดีพนมยงค์ครับ ผมจึงขอคัดค้านนายแก้วสรรอติโพธิและคณะครับ ผู้บริหารต้องรับฟังศิษย์เก่าทั่วทุกคนนะครับไม่ใช่ฟังเฉพาะไอ้แก้วสรรแหกปาก ไลฟ์สดอยู่อย่างเดียวก็จะเห็นคล้อยตามไป นักศึกษาประชาชนครับมีสิทธิ์เข้าไปชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์เป็นก่อกำเนิดเรื่องประชาธิปไตยมาทุกยุคทุกสมัย เขาจะดูแลประเทศชาติแม่โดมจะปกป้องท่านเองครับ แก้วหน้าม้าอาละวาด เป่าประกาศห้ามชุมนุมนักศึกษา การอดีตคาบนกหวีดกวนพารา กวักมือเรียกทหารมาปฏิวัติ นักศึกษาเรียกร้องประชาธิปไตย แต่ทำไมแก้วสรรมาข้องขัด เผยสันดอนเห็นสันดานอย่างแจ้งชัด สมควรมัดถ่วงน้ำให้มรณา ธรรมศาสตร์ไม่ใช่ฐานทัพ จะลุกตีไล่จับและเข่นฆ่า ธรรมศาสตร์มีเสรีพลดา ธรรมศาสตร์คือพาราประชาธิปไตย
นี่จะนอนหลับ
ธรรมศาสตร์เปิดเสรีแก่นักสู้ แม่โดมนั้นรออยู่ไม่ไปไหน
ป้ามืดนะเดี๋ยว
แม่โดมท่าพระจันทร์
ทั้งบ้านเจ้าอยู่
ยังไฉไร ขอต้อนรับคนรุ่นใหม่สู่แดนโดม แก้วสรร คุณเอาอะไรมาพูดว่า นักศึกษาจะมาชุมนุมวันที่ 19 กันยายนเนี่ยจะเป็นฐานทัพเพื่อจะไปละเมิดรัฐธรรมนูญ
ฮ้อน
เอ็งเอาคำพูดนี้มาจากไหนจากตำราอะไรวะ ที่นี่ไม่ใช่ฐานทัพที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนจปร ไม่ใช่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าคุณเจ้าเข้าใจผิดสถาบันธรรมศาสตร์ของคุณแล้วเหรอ ที่นี่ไม่ใช่จปรเว้ย ที่นี่เป็นธรรมศาสตร์ไอ้แก้ว ตื่นซะดีดิ ตื่นได้แล้ว คาบนกหวีดปิดบ้านปิดเมืองเป็นคตส.ตรวจสอบมีอคติกับคนที่มาจากการเลือกตั้งใส่ข้อหากล่าวหาเขา ทุกสิ่งทุกอย่างตีฝ่ายเดียว เอื้อไป รับรองการรัฐประหาร การเข้าสู่อำนาจโดยมิชอบคุณแก้วสรรคุณปฏิบัติมาแล้ว ผมกับคุณรู้จักกันคำพูดคุณมาแต่คราวนี้ผมไม่ยอมคุณครับ ขอเชิญชวนนักศึกษาประชาชนครับวันที่ 19 กันยายนผมในฐานะศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธรรมศาสตร์ครับแม่โดมท่าพระจันทร์รอทุกท่านอยู่ครับขอประนามไอ้แก้วสรรเอ็งออกไป อย่ามาขัดขวางนักศึกษาเป็นเด็ดขาดไอ้แก้วหน้าม้า สวัสดีครับ